ก่อนฤดูกาลใหม่จะเริ่มขึ้น กติกาใหม่ของพรีเมียร์ลีกมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้าง มาดูกันค่ะ ข้อ 1 การทดเวลาแบบใหม่แบบสับแบบบอลโลกที่ผ่านมา โดยเขาได้รวบรวมสถิติในฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะพรีเมียร์ลีกเนี่ยเตะกัน 90 นาทีใช่ไหมปรากฏว่าค่าเฉลี่ยในการเล่นจริงๆเนี่ยอยู่ที่ 55 นาทีเท่านั้นค่ะ ดังนั้นพรีเมียร์ลีกจึงเอาวิธีแบบบอลโลกที่กาตาร์นะคะมาใช้ในการหยุดเวลาในทุกๆ ครั้งที่มีการทำประตู การเปลี่ยนตัวหรือว่ามีอาการบาดเจ็บ รวมไปถึงการ set play ต่างๆ ด้วยค่ะทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องเห็นการทดเวลาแบบ 10 นาที up แล้วคือนอนดึกกันวนไปค่ะทุกคน ทั้งนี้ก็เพื่อลดการถ่วงเวลาแล้วก็พยายามให้เกมเนี่ยไหลลื่นขึ้น มีความเร็วแล้วก็เล่นกับฟุตบอลมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ข้อที่ 2 ลดการฟาวล์ผ่อนปรนเรื่องการเข้าปะทะเพื่อปล่อยเกมให้ไหลลื่นมากยิ่งขึ้น ป้องกันการหยุดเกมโดยที่ไม่จำเป็น จะเป่าฟาวล์ยากขึ้น แล้วก็จะทำให้จำนวนฟรีคิกเนี่ยลดน้อยลงกว่าฤดูกาลที่ผ่านมา ข้อ 3 หากเข้าไปรุมกรรมการจะโดนเหลืองทันที คือเมื่อมีนักเตะมากกว่า 1 คนเข้ามารุมประท้วงกรรมการจะมีอย่างน้อย 1 คนค่ะ ที่โดนใบเหลืองได้ทันทีเลย และถ้ามีนักเตะคนไหนวิ่งจากระยะไกลเพื่อมาประท้วงหรือว่ากดดันกรรมการแบบใกล้ๆ แล้วก็จะถูกใบเหลืองทันทีเช่นกัน หลังจากนี้ก็คือจะต้องปรับตัวโดยการใช้ตัวแทนนะคะ ส่งตัวแทนไปเจรจากับผู้ตัดสินเพียงคนเดียวเนาะแต่ถามว่าจะทำได้ไหมคือมันก็ยากอยู่นะคะ ต้องใช้เวลาปรับตัวกันเยอะเลย ข้อที่ 4 เนี่ยแบบเจอร์เก้นคล็อปปวดหัวเลยนะ ผู้จัดการทีมที่ออกนอกเขตเทคนิคนะคะ จะโดนไล่ออกจากสนามแบบที่ไม่สามารถไปนั่งบนอัฒจันทร์ได้แล้ว ปัญหาของเจอร์เก้นคล็อปค่ะเมื่อปีก่อนทำให้ต้องมีการพูดคุยในเรื่องของกฎกันมากขึ้น คราวนี้แหละถ้าหากว่ามีโค้ชหรือว่าเจ้าหน้าที่คนไหนนะคะ คนใดคนหนึ่งของทีมค่ะ ถูกไล่ออกจากสนามคราวนี้จะไม่สามารถขึ้นไปชมเกมบนอัฒจันทร์ได้แล้ว คือคุณจะต้องไปอยู่ในห้องแต่งตัวเท่านั้นห้ามอยู่ในบริเวณสนามและอัฒจันทร์เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีใบเหลืองอัตโนมัติอีก ถ้าสมมติว่ามีโค้ชมากกว่า 1 คน อยู่ในเขตเทคนิค โค้ชที่ออกจากเขตเทคนิคตรงกรอบสี่เหลี่ยมข้างสนามนะคะ ถ้าออกมาแล้วก็จะได้รับบทลงโทษขั้นรุนแรงขึ้น บอสฉัน รู้เลย รู้ชะตากรรมเลย คือต่อจากนี้นักเตะโค้ชก็คือจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎใหม่ แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวเยอะพอสมควรเลยเนาะ เพราะว่าก็ยังชินกับกฎเก่าๆอยู่อะกฎในฤดูกาลใหม่นี้ก็ส่งผลดีสำหรับเกมในสนามนะคะทำให้เกมเนี่ยเล่นกันได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วคือนักเตะก็ต้องยืนระยะให้ได้นานมากขึ้นด้วยนะคะไปถึงแฟนบอลอย่างพวกเรานะคะ ที่ต้องนอนดึกมากยิ่งขึ้น กฎใหม่ก็คือเอื้อให้กรรมการมาก